ตลอดในสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์กว่ารายการ The Golf Club จะมานั่งออกตรงนี้ต้องไปเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ผมบอกว่ามันเป็นเกมค่อนข้างสนุกและรายการกอล์ฟถ้าว่าคุณทำแบบให้มันเป็นชาวบ้านชาวบ้านอยู่กันสบายในสไตล์ท่านขุนนะคุณจะรู้บอกว่ากอล์ฟมันมีอะไรอีกเยอะ แต่มากกว่านั้นมากกว่านั้นจริง ๆ ช่วงนี้วันนี้ณวินาทีนี้เตรียมพบกับ VIP ของเราก็ถือว่าเป็นสาวสวยคนหนึ่งในวงการกอล์ฟในระดับต้นๆของเมืองไทย แล้วก็เข้าสู่ช่วง VIP กับท่านขุนนะครับในรายการ The Golf Club ผมบอกว่าในช่วงนี้มันเป็นอะไรที่พิสดารแล้วก็แปลกใหม่สำหรับผมเสมอ คนที่จะมานั่งคุยกับผม ย่อมจะต้องเป็นบุคคลอะไรก็ได้ที่ผมอยากจะคุย แต่ผมบอกว่าคุณไม่ใช่อยู่ๆจะมาคุยกับท่านขุนแบบสบายๆวันนี้ผมเองก็มีโอกาสมานั่งคุยกับ แม่น้องสาวคนหนึ่ง ไม่ใช่คุณแม่นะเป็นลูกสาว แม่น้องสาวจะพูดง่าย ๆ แบบให้ขำๆก็คือโปรมะตูมชยุดาสิงห์สุวรรณซึ่งเธอเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักกอล์ฟในภาพลักษณ์ของเขาเรียกว่าเป็นสาวไทยเต็มตัวรับรอง เธอคนนี้สวยและน่ารักแน่นอนตอนนี้อยู่กับผมครับสวัสดีครับ
เนี่ยค่ะ
เป็นไงหน้าตาของน้องมะตูม หรือว่าโปรชยุดาสิงห์สุวรรณเธอคนนี้ถามจริง ถ้าเห็นอย่างนี้คงนึกไม่ออกใช่ไหมครับว่านี่คือนักกอล์ฟที่อยู่ในภาพลักษณ์ของเป็นนักกอล์ฟดังซะด้วยในเรื่องของผู้เล่นที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นถึงระดับทีมชาติ ในส่วนของเล่นควีนสิริกิติ์
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วก็เป็นแชมป์มาแล้วด้วย กับการแต่งตัวแบบนี้รู้สึกเป็นไง
แต่งตัวแบบนี้ <laughs> ใครรู้สึกเป็นยังไง
แต่งตัวแบบนี้รู้สึกยังไง
อันนี้สบายสบายนะ
สบายสบายกว่า
ใช่
แล้วในความเป็นจริงแล้วเราชอบแต่งตัวแบบไหน
แต่งตัวก็แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่วัน
วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์คนละสี
<laughs>
เหมือนกับหนังสักเรื่องหนึ่งอะไรแถวยโสธรอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใช่ก็ไม่ค่ะถ้าแบบไปสนามกอล์ฟก็จะประมาณนั้นตามสีวัน
แต่ว่าในชีวิตจริงถ้าพูดถึงในเรื่องของชีวิตความเป็นนักกอล์ฟอาชีพ วันนี้เธอน่าจะอยู่ในวัยประมาณ20กลางๆถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
25 <laughs> แม่นแล้วก็ที่สำคัญที่สุด
25
ผมเชื่อว่านะในวงการเองหรือว่าแฟนกอล์ฟเอง คงอยากจะเห็นว่าอยากจะรู้อยากจะเห็นว่าเธอคนนี้ที่อยู่ในภาพลักษณ์ของนักกอล์ฟมาตั้งเยอะแยะมากมายหลายรายการแล้วก็เล่นอยู่ใน PGA LPGA Thailand Tour ที่เกือบทุกครั้ง
ค่ะ
รวมถึงที่ China Tour หรือว่าเป็น Lady ของ
ใช่นะใช่ค่ะใช่
China Tour ใช่ไหม CL Tour ความรู้สึกจริงๆในเรื่องของกอล์ฟทำไมถึงมาชอบกีฬากอล์ฟประเภทนี้ทำไมไม่ไปเล่นอย่างอื่น
มันเป็น กีฬาที่ติดมาก <laughs> ที่เลิกเล่นไม่ได้ คือว่าตอนแรกมาเล่นเทนนิสก่อนค่ะแล้วก็มาตีกอล์ฟตอนหลังเทนนิสมันแบบเหนื่อยมาก
ครับ เล่นเทนนิส
ใช่ค่ะตีเทนนิสมาก่อน
งี้เหรอ เนี่ย
<laughs> ไม่ใช่นี่ตีกอล์ฟแต่ว่าตอนหลังคุณแม่บอกว่าแบบมันเล่นได้ไม่นานอาจจะแบบไม่นานมาก
ก็แปลว่าถ้าพูดอย่างนี้ก็คือแรงจูงใจมาจากคุณแม่มากกว่า
สวิง ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะชอบสไตล์การแต่งตัวแบบไหน
แบบว่าที่ไม่สนามกอล์ฟ
ที่เป็น ที่จะไม่ใช่สนามกอล์ฟใช่ครับ
ชอบเรียบๆค่ะถ้าอยู่บ้านออกไปข้างนอกแบบว่าวันหยุดอะไรเงี้ยก็จะเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนขาสั้นแบบสบายๆใช่
เรียบ ถ้าอยากจะพูดถึงการท่องเที่ยวเมืองไทยในฐานะเราเป็นคนไทยอยากจะให้
ค่ะ
เขา
ชาวโลกได้รู้
ชาวโลกได้รู้ว่าเมืองไทยเรามีดีตรงไหนบ้าง
เมืองไทยอะค่ะก็ อาหารอร่อยเลิศคือถ้าเพื่อนๆหนูมาจากต่างประเทศเนี่ยทุกคนก็จะแบบว่า มากิน หลักๆก็คือมากินถ้ามากรุงเทพแล้วก็ทะเลแล้วก็ถ้าไปทางภาคเหนือก็จะเป็นอารมณ์แบบเป็นภูเขาไปเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ชอบกันหมดเลย
ใช่ก็จะชอบกันหมดแต่ว่าแล้วแต่คือถ้าคนส่วนใหญ่ที่มาเพื่อนๆก็จะแบบรู้แล้วว่าอยากไปไหน ก็มาถึงก็จะบอกให้ยูไออยากไปอันนี้อันนี้อันนี้อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีที่แนะนำใช่แต่ว่าทะเลสวยมากอาหารอร่อยมาก
ไปกันเป็นทริปเลยไปกันเที่ยวกัน
หยุดกินไม่ได้จริงๆ <laughs> ประมาณเนี้ยค่ะ
ในเรื่องของส่วนตัวทีนี้
ค่ะ
ผู้ชายในฝันผู้ชายที่จะมาเป็นแฟนต้องมีสเปคไหมว่าจะต้อง
โอ้โหยากเลยอะ
หล่อเหมือนพิธีกรหรือว่าจะต้องขี้เหร่เหมือนพิธีกรคนนี้หรือเอาสักอย่าง
อย่างนี้หนูไม่มีสเปคดีกว่า
อะไร
<laughs> หนูล้อเล่นหนูล้อเล่น
เปิดให้กับทุกคน
เปิดให้ทุกคนอันนี้ผ่านสื่อเลยใช่ปะอ๋อ ก็ไม่ได้มีสเปคค่ะคือตอนแรกก็มีสเปคตอนนี้อายุมันเริ่มเยอะขึ้น
คือไม่ต้องการว่าสูงยาวเข่าคดอะไรไม่ต้องนะ
สเปคก็น้อยลง ไม่จริงๆชอบคนสูงแข็งแรงจะชอบแบบ outdoor ได้อะไรได้เงี้ยเพราะว่าเราเป็นนักกีฬาใช่ป่ะถ้าจะไปคบคนที่แบบว่าตากแดดไม่ได้ <laughs> ชอบห้องแอร์ก็แบบ
นะ
ก็จะไม่เข้าแบบยาก
ผิวขาวเหลืองแสดแดง
ชอบผิวแทน
สีแดง
ใช่ชอบผิวแทนชอบแบบ
ถ้าสีแดงกับผมยังมีโอกาสยัง
คล้ายๆกันเราจะไม่รู้สึกด้อยยืนข้างคนขาว
โอเคแล้วก็ที่สำคัญที่สุดความหวังวันนี้ที่จะก้าวไปสู่ในเส้นทางของอาชีพกอล์ฟไปถึงไหนวางไว้ถึงขนาดไหน
ก็ที่ถ้า plan ตอนนี้วาง5ปีก็จะไปqualify ที่ LPGA
สปอนเซอร์มีใครเข้ามาช่วยเหลือ
ตอนนี้ปัจจุบันก็ ถือโอกาสขอขอบคุณสปอนเซอร์
ได้เรายินดีสนับสนุนเพื่อที่จะให้นักกีฬาคนหนึ่งขอบคุณกับสปอนเซอร์ที่เขาหนุนหลังขึ้นมาดีไหม
ก็ ค่ะก็หลักๆเป็นหนึ่งนักกีฬาของสิงห์ก็ขอขอบคุณที่ให้การสนับสนุนหลักแล้วก็ โฟทีนคลับค่ะแล้วก็
อือฮึ
เสื้อผ้าเจลินเบิร์ดแล้วก็สนามกอล์ฟไทยคันทรีคลับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ที่ตอนนี้หลักๆมีป่านูน
ปานนท์อ๋อคุณธรรมนูญตระกูลยุทธชัย
ใช่ใช่ค่ะก็จะสนับสนุน
ซึ่งท่านเองก็เป็นผู้บริหารของออสตา
ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องลูกซ้อม
ใช่ไหมฮะ แล้วเรื่องพวกก้านอะไรพวกนี้
เอ่
เรื่องของเครื่องแต่งตัวอย่างอื่น
อ เป็นแต่งตัวเสื้อผ้าเจลินเบิร์ด
อ๋อเจริญเบิร์ด
ค่ะ จากทันสวิลแล้วก็ที่เหลืออุปกรณ์ก็จะเป็นของทันสวิล ทันสวิลกอล์ฟที่ธัญญา
แล้วก้านเป็นของอะไรที่ใช้ก้านตัวไม้อยู่
อเป็นบาซิลูสอะค่ะบาซิลูสก็จะเป็นแบบของญี่ปุ่น
ใครเป็นคนนำเข้าตัวนี้
ก้านญี่ปุ่น บริษัททันสวิล
อ๋อและนี่ก็คือความรู้สึกเล็กน้อยแต่ผมเชื่อว่า ทุกคนก็คงอยากจะรู้อีกนิดนึงวันนี้โสดหรือเปล่าครับ
ปัจจุบันโสดสนิทเลยค่ะ
โสดสนิทเอาละครับนี่คือความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของรายการเราที่มีต่อผู้หญิงคนหนึ่งที่ก้าวมาสู่ความเป็นนักกอล์ฟอันดับต้นๆของเมืองไทยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็บอกว่าความฝันของเธอยังมีอยู่ความฝันและที่สำคัญที่สุดมากกว่านั้นก็คือเธอยังรักประเทศไทยรักที่จะเที่ยวแผ่นดินไทยแล้วก็กินอาหารแบบไทยๆผมเชื่อว่านี่คือแบบอย่างที่ดี ที่สุดในชีวิตปัจจุบันวันนี้รายการ The Golf Club ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่มานั่งคุยสบายๆตรงนี้ครับ ก็คงได้รับรู้เรื่องราวของเธอนะครับในเรื่องของหลากสไตล์ในไลฟ์สไตล์ของนักกอล์ฟคนหนึ่งนักกอล์ฟสาวคนหนึ่งอย่างโปรมะตูมเองก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของหลายๆคนในแวดวงของกีฬากอล์ฟไทยวันนี้ผมเชื่อว่าความฝันและความหวังของน้องเขาก็ยังคงมีอยู่เต็มเปี่ยมที่จะก้าวไปสู่ในความเป็นเลิศในกีฬาประเภทนี้โอ้แต่บอกไว้ก่อนว่าน้องเขายังโสดนะครับยังโสดแล้วก็ชอบสไตล์ไหนอะไรเมื่อกี้ถ้าใครได้ฟังทันก็ไปคิดโอเคนะครับว่าโอ้สุดท้ายเราจะอยู่ในสเปคในส่วนที่เขาคิดหรือเปล่าแค่นั้นแต่เขาก็เปิดหัวใจเต็มที่แล้วก็ชอบในสไตล์แบบไหนก็เป็นเรื่องปกติแต่วันนี้ในเรื่องของเศรษฐกิจเองโอ้ต้องยอมรับนะครับว่านอกจากอะไรราคาตกพืชผลราคาตกราคายางเดี๋ยวนี้ใครจะไปคิดโอ้โหประเมินแล้วก็อยู่ประมาณ3กิโลร้อยพาดชาวสวนลงทุนกันเยอะแยะมากมายแต่ว่า3กิโลร้อยคุณไปคิดเอาเองว่าเขาจะอยู่กันยังไงมากกว่านั้นพูดมาได้ว่าถ้าอยากจะได้เงินมากกว่านี้ก็ลองไป ปรับมาเป็นแปรรูปยางพาราโอ้โหสงสัยคงมาทำยางพาราเชื่อมน้ำตาลอะไรนะคงจะมีขึ้นมาเป็นกิโลละร้อย <laughs> นั่นคือรายการกอล์ฟเป็นรายการสนุกสนุกเพราะฉะนั้นเราดูกอล์ฟให้สนุกสนุกแล้วคุณจะรู้บอกว่ารายการ The Golf Club เรามีอะไรที่ดีๆแบบนี้มาเสนอ เรื่อยเปื่อยนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ต้องลาไปก่อนเจอกันกับสัปดาห์หน้านะครับทาง T-Sport ทุกเวลาของคืนวันจันทร์ทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มแค่นั้นเองสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ